ระหว่างเราสองคนด้วย
อุ๊ย
โอเคไหม
พี่ทิพย์ใช้ใช้คำว่าขั้นกลางเลยนะ
หรือว่าเราจะให้เขาลองแล้วเราอยู่ตรงกลางคู่กันก็ได้ เออ เอาสิ เอาสิ
ได้หมดได้หมดได้หมด
ได้หมดไหมอยากขั้นไหมไม่อยากขั้นเนอะให้เขาคู่กันดีกว่าเนอะเรายอมเป็นไอ้เต้าพวกคนโสดของเราต่อก็ได้เนอะโอเคล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะ ขอเป็นรายชื่อเลย
โอเคครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมีกิจกรรมการเล่นเกมทั้งหมด สอง เกมนะคะ เกมแรกจะมีผู้โชคดี สิบ คน โดยพี่จะขออนุญาตแบ่งเป็นทีมให้แบบ auto เลยนะคะ ทีมน้องเอิร์ธห้าท่านเป็นทีม A แล้วก็ทีมน้องมิกห้าท่านเป็นทีม B ค่ะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องดูเรื่องรายชื่อซ้ำนิดนึงนะคะ
ได้ครับ
ได้เลยครับ พี่มีทีมงานอยู่ด้านหลังนะครับเอิร์ธ <laughs> ถ้าใครเขียนแล้วอ่านไม่ออก เดี๋ยวเราจะให้ดิเอิร์ธจัดการตรงนี้เลย เพราะว่าพี่ย้ำให้แล้วนะครับ พี่ต้องบอกก่อนว่าพี่ย้ำให้แล้วเรื่องลายมือนะเราอะลำบากใจหรือเปล่า ได้ไหมโอเคอ่ะดิเอิร์ธสรุปก็คือให้พี่อ่านเนาะแล้ว <laughs> มาเรามาช่วยกันมาเดี๋ยวพี่ไปด้านนู้น
ได้ครับ
เพื่อเราจะได้รู้ว่าแฟนเราอยู่ตรงไหนเราจำได้ไหมเอ่ย
โอเค
จำได้ไหม
รู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่อ่ามี inter fan
โอเคไม่เป็นไรครับวันนี้พี่พกล่ามมาด้วยเอ้
นี่ไง
ย
อากิน่า
โอเคค่ะ
อ๋อ
นี่น่า
อากิน่านะครับผมท่านต่อไปฮะธัญพรครับ
อยู่ไหมคะขอนามสกุลนิดนึงครับเดี๋ยวมีคนเดียวเลยใช่ไหม
อยู่ปะครับ ธัญพรอะอัง
อังคะฉัตรชัยใช่ไหม
อังคชัดชัย
ใช่ไหมคะเชิญเลยค่ะมาเดี๋ยวรบกวนนะคะติดต่อด้านข้างแล้วก็เตรียมเอกสารแสดงตัวตนให้นิดนึงนะคะ
ท่านต่อไปฮะกอบเพชร
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
เก็บโทรศัพท์ก่อนนะคะ
พินสุรงค์ว้าว
<laughs> มามา
อืมมอมอสอืมมอสปะ
มีวงเล็บว่าแบมีไหมคะ
มอสไป มอสบาย
วงเล็บว่าแบ
มมแบแข
อ่ะด้านนี้แบหรือแขค่ะขออภัยด้วยนะอ่า
ท่านสุดท้ายฮะโอ้ยอะไรอ่ะ
ได้ไหมครับ
กุ
ดู
กุดุกุลิสกุลิสตาเหรอ
มีไหมคะ
กุลิสา
ขอขอเป็นเบอร์ท้ายละกันสี่หกหนึ่งสอง
เบอร์โทรท้ายสี่ตัวค่ะ
สี่หกหนึ่งสองฮะ
มีไหมคะ
มีไหมฮะอ๋อนี่ไง
มีใครทราบไปเจ็ดโอเคเอาล่ะทีม
โอเค
The Earth ครบถ้วนนะคะห้าท่านไม่ซ้ำอันนี้เป็นทีม A นะเดี๋ยวพี่ย้ำให้นิดนึงนะคะเราจะแบ่งเป็น A B เลยนะคะ
ครับผมห้าท่านแรกทีม
มาครับ
A ครับ
ชับผมนี่เลยครับอยู่ด้านนี้เราเตรียมทีมของเราไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะมาซ้ำ
โอเค
คุณ
ไหมเอ่ยเดี๋ยวเรามาช่วยกันดูอ่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยบอกกันนะครับ
คุณสอนสิชา
คุณสอนซีชาสมาชิกท่านแรกของทีม B ค่ะด้านไหนเอ่ยมาเลยค่ะ อ่ะท่านต่อไปค่ะ
คุณธนศักดิ์ครับ
คุณธนศักดิ์อยู่ไหมคะมาเลยค่ะ
พลอยพี่พลอย
ว้าว ยินดีด้วยนะคะ
คุณปิยรุธครับคุณโบฮะ
โอ้
โอ้ย
ใจเย็นค่ะ
เธอเหมือนจะไม่กินเลยครับ
ใจเย็น ใจเย็น
คุณนิลาภาฮะ
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรายชื่อที่ห้านะคะ รายชื่อที่ห้าทีมน้องมินขออนุญาตจับใหม่เนื่องจากซ้ำคุณกอบเพชรนะคะ
ครับ
ขอรายชื่อหน่อยครับมาเลย ลุ้นเข้าลุ้นเข้า มีคาถาอะไรท่องเข้า
ไม่แน่ใจว่า
ไม่แน่ใจว่าเหมยหน้าหรือเมยนะค่ะมีไหมคะ
เมอีนะ อ๋อ
โอเคค่ะเรียนเชิญโอ้ใจเย็นๆโอ้
careful be
Be
โอ้
careful
careful.
in inter fan
โอเคค่ะ นี่คือทีม B
ครับ
เตรียมเอกสารให้นิดนึงนะคะพาสปอร์ตบัตรประชาชน บัตรนักศึกษาใด ๆนะคะ แล้วก็อย่างที่แจ้งเลยจริง ๆ วันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการแข่งขันแบบกระชับมิตรนะคะ
ครับผม
กระชับได้กระชับหยุมได้หยุมล้อเล่น
กระชับมีนะจ๊ะฟังดี
กระชับมิตรนะจ๊ะ ทีม A ทีม B เราแบ่งกันแบบ auto แบบนี้เลยเพื่อความสะดวกจะได้แบบรวดเร็วเนาะแต่ว่าการเล่นเกมค่ะ เกมแรกจะชื่อว่าเกมประคองรัก เอ้ยวันนี้ขออนุญาตก่อน เนื่องจากเราแยกทีมกัน เราจะไม่ไม่อนุญาตให้เขาช่วยเหลือกันแบบว่าออมกันเนาะ
อ่า
ช่วยแฟนๆนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าเรายอมน้องจนเคยแล้วจะมายอมที่นี่ไม่ได้นะ เออ
เรื่องเกมเนี่ยพี่ไม่เคยยอมอยู่แล้ว
ๆนั่นน่ะสิ
เชื่อ
เพราะว่าแพ้ตลอด
ยอมกี่โมง
เชื่อค่ะ เห็นจากเมื่อกี้แค่ท่าบอกรักเราก็ไม่ยอมแพ้ใครแล้วนะดิเอิร์ธนะ เอาล่ะ วันนี้นะคะ เกมประคองรักนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก
ฮะ
โอ้โหเขาตื่นเต้นกันอยู่เลยอะแฟนๆคุณน่ะ
ตื่นเต้นไหม
เขายังตื่นเต้นอยู่เลย ไม่รู้ว่าจะประคองไหวหรือเปล่า ถ้ามือสั่นก็ต้องช่วยเขาหน่อยนะ
ได้ครับ
เกมแรกค่ะ เราจะมีเป็นตะเกียบนะคะ แล้วก็ประคองลูกปิงปอง ทีมไหนในเวลา สี่สิบห้า วินาที ได้ลูกปิงปองเยอะที่สุดนะคะ ก็เป็นผู้ชนะไป แล้วก็กติกาก็คือ ทีมที่ชนะนะคะ ผู้เล่นทั้ง ห้า ท่านจะได้ถ่ายรูปเดี่ยวกับน้องๆ เป็นแบบ หนึ่งต่อหนึ่งเนาะ ส่วนทีมที่แพ้ค่ะ ขออนุญาตรวมทั้ง ห้า ท่านนะคะ ถ่ายเป็น group shot หนึ่งช็อต พร้อมไหมคะทีม A
ทีมเอพร้อมไหมฮะ
อ่ะเดี๋ยวเชิญทีม A ก่อนดีกว่าค่ะ แล้วก็ขออนุญาตนะ เดี๋ยวพี่มีล่ามนะคะ
ไฮ
มาเลยค่ะ ช่วยหน่อย <laughs> ช่วยหน่อย กติกาเกมนี้เมื่อทีม
ฮะ
A เล่นทีม B จะเป็นประตู
โอเค
แกล้งได้แต่เอาแบบน่า
แก
อ่ะมีกล้ามมีกล้าม
รักนิดนึงเนาะ เราไม่แกล้งกันแบบ เอาเป็นเอาตายเนาะวันนี้เรากระชับมิตรนะคะ
แน่นอน
พี่ไม่ได้บอกแฟนๆนะพี่บอกเราสองคนนี่แหละดูแล้วไม่ยอมกันเลยเนาะกระชับมิตรได้พี่นิดนึงเอาล่ะค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานจัดที่นิดนึงนะคะ มามามา แล้วก็เดี๋ยวน้องเอิร์ธด้านนี้ให้พี่นิดนึงครับเราไม่เอาไกลมากเราเอาจากจุด mark ถึงจุด mark พอออไม่งั้นเดี๋ยวน้องเอิร์ธอยู่ด้านนี้แล้วก็เดี๋ยวน้องมิกอยู่วงเวียนใหญ่นะคะเดี๋ยวเราจะประคองลูกปิงปองไปโอเคไหมครับ
ผม ผมอยู่ด้านไหนนะฮะ
<laughs> ด้านนี้ครับเราอยู่กับสมาชิกทีมเรา
ก็ได้ครับ
ฝากไมค์ไหมฝากไมค์ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องประคองนะคะกติกาก็คือคีบตะเกียบระหว่างน้องเอิร์ธแล้วก็เหล่าแฟนๆของเขาซึ่งจะเดินมาทีละคนพอเขาจะมาถึงเราอาจจะแบบว่าโยกได้
โอเค
ก็แล้วแต่เราอะถ้าเราจะยอมเขาก็ได้หรือเราจะไม่ยอมก็ได้อันนี้เดี๋ยวเราก็ดูกันละกันเนาะทุกคน
ก็แล้วแต่เราแหละ ชอบมากเลยเมื่อกี้แฟนคลับฝั่งโน้นที่เพิ่งได้ตะเกียบ
<laughs> โอเคอ่ะพร้อมนะคะสี่สิบห้าวินาทีเดี๋ยวเราจะมีทีมงานนะคะมาเดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูนี่เองดีกว่าเวลา
แต่คีบยากนะ
ใช่
ยากเลยอ่ะอ่ะไม่แกล้งดีกว่าไม่แกล้งดีกว่า
เดี๋ยวขออนุญาต รับไมค์รับไมค์กับน้องมิกหน่อยครับน้องมิกใช้สองมือไหมหรือว่าจะใช้มือเดียวอ่ะได้ครับถ้างั้นถือไมค์ได้เลยเผื่อเราอยากจะแกล้งเขาได้หมดนะ
ไม่แกล้งดีกว่ามันยากอยู่
อุ้ยดูเขามองแรงมากเวอร์เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะสี่สิบห้าวินาทีพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะกับแฟนคลับนะมาเร็วช่วยกันได้เลยนะคะเข้าช่วยน้องเอิร์ธประคองได้เลยเอาล่ะสี่สิบวิ
มันยากอยู่ เธอเร็วนะมันสี่สิบเองนะ
สี่สิบวิช่วยกันได้เลยค่ะช่วยกันคีบได้นะคะมาเลยมาเลย feel เหมือนเขาแย่งกันกินชาบูไงไม่รู้อ่ะด้านเนี้ย
Hold it together.
อ่า <laughs> มาเลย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 เอาล่ะสิบเก้าแล้วนะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เลยครับไม่เป็นไรครับเอิร์ธปล่อยเลยลูกปล่อยเลยครับมาเลยครับท่านต่อไปเชิญเลยค่ะเชิญเลยเชิญเลยเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามไม่ประคองเลยสิหมดเวลาค่ะคุณแฟนคุณไม่รอคุณแล้วไปคนเดียว
ชนะไปเลยปะล่ะ
ไปคนเดียวเออ
เล่นขนาดนี้ก็ชนะไปเลยปะล่ะ
เล่นขนาดนี้ก็ เอาเอาถ้วยเลยถ้วยรางวัลเลยเชิญ
เธอเล่นคนเดียวเลย
เอาล่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก่งอะทำได้ไงวะ
พี่ก็ไปไม่ถูกเลยเกมชื่อว่าเกมปะคองรักนะคะแล้วก็เมื่อกี้แฟนไปละดีเอิร์ธอยู่ไหนไม่รู้ละ
ยากนะ ชิงแชมป์โลกปะเนี่ย
ฉันต้องการถ่ายรูปเดียวฉันต้องการถ่ายรูปเดียวหนึ่งต่อหนึ่งโอเคถ้าอย่างนั้นทีม A รับไปนะคะหนึ่งคะแนน
ไม่เป็นไรถือว่าต่อให้ก่อน
เออเนี่ยเรายอมอีกแล้วติดยอมอีกแล้ว
ยังจะกล้าพูดนะว่าต่อให้ก่อนคือมันยากมากพี่พี่ทิพย์
เอาจริงๆเมื่อกี้อ่ะพี่แอบเห็นแบบแฟนคลับคีบได้แล้วนะเออเนี่ย ปัดตะเกียบออกแบบนี้ จริงๆ ทุกคนเกินเกินนะใหญ่เกินไปไหม
เฮ้ย เราก็ไม่ได้ใจดีขนาดนั้น
เราติดพี่ติดจากเราแล้วไง
อ๋อ
เล่นใหญ่ไว้ก่อนเอาล่ะอันนี้เป็นตัวอย่าง
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวทีม B มาเลยครับ เมื่อกี้เราขำเขาไง
ครับ
เดี๋ยวรู้เลยคราวนี้
มันยากมันยาก
เดี๋ยวเราสลับตำแหน่งกันก็ได้ครับอ่าเพื่อความสะดวกเดี๋ยวให้น้องมิกมา
โอเค
สมาชิกทีม B เรียนเชิญเลยนะคะ เมื่อสักครู่เราเห็นตัวอย่างการเล่นแล้วเนาะ อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ไม่ควรทำตาม <laughs> มาเลยค่ะ เรียนเชิญ หูย แอบดีใจกับแฟนคุณคนหนึ่งขออนุญาตทักทายได้ไหม สวัสดีค่ะ มาทุกวัน สอบถามกติกาทุกวัน เออ ไม่ได้ฟ้องนะ มาทุกวัน เดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยววันที่สิบสี่อ่ะ มาได้กี่โมงเหรอ ลัคกี้แฟนยังไงเหรอ มาทุกวัน อ๋อ โอเค
อ๋อใกล้บ้านใกล้บ้าน
ใกล้บ้าน
โอเค
เอาล่ะ เดี๋ยวเวลาพอ เออเออทำทำอะไรกันนะคะทำอะไรกันเตรียมกันอยู่ โอเคใจเย็นๆค่ะ ไม่เป็นไร กระชับมิตร น้องมิกท่องไว้กระชับมิตร กระชับมิตร กระชับมิตร พร้อมนะคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ ไปค่ะ สี่สิบห้าวิ จะได้ไหม ด้านนี้รอลูกปิงปองอยู่นะ <laughs> ด้านนี้รอปิงปองอยู่ไหม
รอครับ
มาเลยค่ะ ด้านนี้รออยู่ อุ้ย คุณเขาดูจริงจังเวอร์ โอ้
หนึ่งแต้มแล้วครับทีมมิกซิล
เอาล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาสั่น เขาสั่น คุณโอ้ยนิดเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
สิบสี่ อันนี้คือให้กำลังใจแฟนๆ
ทุกคนแหละครับ
หรือว่าแฟนอย่างเดียวอ๋อทุกคน
ทุกคนทุกคน
หก ห้า
เอาวะ
สี่
เอ้ยเร็ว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 
สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วว่ายาก
คุณ คุณ กระชับมิตรไงไม่ดุแฟนค่ะไม่ดุแฟน
ไม่แต่การที่เราได้อีกสองลูกแต่มันมาล้มตรงเนี้ยมัน
ยอมใช่ปะ เมื่อกี้ยอมใช่ปะ จะอยากเสมอใช่ปะ กลัวพี่เสียใจใช่ไหม หนึ่งคะแนนเท่ากัน
เสมอครับเสมอ
แต่งานเนี้ยแหละ คุณสองคนน่ะจะเป็นคนวัดดวงให้กับแฟนๆของคุณ
ทำไมฮะ
ด้วยการเป่ายิงฉุบ
อ่ะ
มา สามครั้งนะคะ สองในสามหรือว่าสามล้วนเลย ถ้าเกิดทีมไหนฉัน โอ๊ย คุณหันไปดูสิ คุณกดดันหรือเปล่า
ชูชูชุ
อ่ะ พร้อมนะคะ
เอา เอากี่รอบ
สามไงสองในสามชนะ
เอ้ย
โอเค
เอาล่ะ เอาล่ะ
ชูเออหนึ่งชูชูชุชูชูชุต้องมีชูสามปะ
สามไหม จะสามไหม หรือว่าเราจะปล่อยยอมไปเลย
อ่ะอีกสัก
ขอขอขออีกรอบหนึ่ง
อ่ะได้ได้
รอบเราเช็ครอบ
ขออีกรอบหนึ่ง
ได้มา
เขาคงไม่แพ้สามรอบติดหรอก
เออมา
นะผมว่าชูชูชุ
บอกแล้วว่าเอิร์ธเล่นเกมไม่เก่ง
ถ้าเมื่อกี้ไม่พูดจะไม่เสียใจเท่าที่มิกพูด
เออ
เขาคงไม่แพ้สามรอบติด เขาแพ้ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาล่ะ
อ่ามันเป็นดวงอ่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
ยินดีด้วยด้านหลังคุณ คุณก็ลุ้นเกิน มาค่ะ เดี๋ยวทีมผู้ชนะนะคะ จะมาถ่ายภาพกับน้องๆนะคะ ทีละท่าน
ครับผม
แล้วก็ทีมที่แพ้นะคะ
วันนี้เราแพ้ได้เพราะว่าเป็นวันแห่งความรักไงนี่แน่ได้แล้วหนึ่ง
เลย
เลย
เลยเหรอ
และทีมบี
โอเค
ชนะนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านแรกเลยค่ะ
ครับผมทีมบีชนะครับ
มาเลยค่ะ โอ้ยเขาให้คู่กันจริงๆด้วยอ่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วลงด้านเดิมนะคะ เราขึ้นลงด้านเดียวนะคะ ท่านต่อไปเรียนเชิญเลยค่ะ อยากจะอยู่ตรงไหนเลือกได้เลย วันนี้เป็นวันของพวกคุณแล้วนะคะ เหล่าลัคกี้แฟนของเราเอาละค่ะ เรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ